แม่โจน่าตกใจอะไร ไม่รู้ครับผมถืออาหารมาก็สะดุ้งไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลย ผมวางถาดอาหารเสียงดัง สวัสดีนะครับห้าร้อยคนฮู้ ไฮ ไม่ได้ดูอ่ะชเลมชเลมันชผมอ่านชื่อเขายากมากเลยนะชาชาลื <laughs> พี่นิกกี้พี่นิกกี้พิมพ์ภาษาไทยได้ ชล อ่านยากจัง สวัสดีครับ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นหน้านิดนึงแล้วชาเลเมนอ๋อ Hi ชาเลเมน thank you for gift ครับ ที่ แซ่บปะล่ะดูดิ ถามว่าอร่อยไหม แซ่บปะล่ะ ไม่แยกกระมังแล้วเหรอไม่แล้วครับจะแยกก็ต่อเมื่อวันที่มีคนมาทำอาหารสองครอบครัวนะครับ เพเปิลสวัสดีครับ เริ่มไลฟ์กันตอนเก้าโมงสี่สิบเดี๋ยวลองดูว่า เวลาเวลาจะนานขนาดไหน ผักอาจจะเร็วกว่านะครับเคี้ยวแล้วมันก็กลืนได้เลย พี่มินสวัสดีครับ มาหันมาตอบคอมเมนต์ก่อนแล้วก็ไปกินต่อในความดาราพี่สลินสวัสดีครับ หกร้อยคนสวัสดีนะครับ พยายามจะอ่านให้หมดแต่อ่านไม่ทันนะ บางคนก็อ่านอ่านชื่อไม่ พี่ยุ้ย love love สวัสดีครับ คนเยอะไหมวันนี้โล่งๆนะครับอากาศดี อากาศดีร้อนๆดีอ่ะร้อนๆแบบไม่มีแดดอ่ะอบอ้าวอ่ะเหมือนฝนจะตกอะไรเงี้ย พี่พี่กีตาร์สวัสดีครับ Beautiful Girl อาจจะเร็วนะ กัญญาหม่ำเสร็จแล้วโจน่าได้หม่ำก่อนสิบโมงอ๋อ อ๋อจริงๆวันนี้มาสายเลยนะครับถ้าถ้าผมถ้าผมมาแบบ ถ้าเอาเวลาแบบว่าที่ผมแบบว่า ยังไงอะวันนี้ผมมาสายอะก็คือมาแปดโมง เกือบครึ่งแล้วก็แวะกินกาแฟก่อนนะ <laughs> แล้วก็ค่อยแล้วกว่าจะทำก็นั่งเล่นก่อนแป๊บนึง ถ้าแบบรีบๆก็ ถ้าถ้ารีบๆอยู่ ฮัลโหลอยู่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ อาจจะไลฟ์ตอนสิบเอ็ดโมงนะวันนี้เมื่อวานก็พูดอย่างนี้แหละอาจจะไลฟ์แต่ก็ไม่ได้ไลฟ์โอเคครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ มาเร็วไปเร็วปะ